สวัสดีค่ะ FC จ้า ทำก่อนนะ เมนูแรกจาก FC สุพรรณเลยสุพรรณใช่ไหม มารอตั้งแต่กี่โมงเนี่ยลูก
เป็นเมนูแรกของร้านเลยนะ
ใช่ค่ะ ไม่รู้จะแซ่บถูกใจสัตว์ หนุ่มสุพรรณหรือเปล่า แน่นมาก
อ่ะ
นี่แหละคือคนถ่ายให้หนูดูนี่แหละ <laughs> ทานเลย
อันนี้ใส่กล่องใช่ไหมครับ
รอไม่ไหวถึงสุพรรณเลยนะ <laughs> ใส่หิ้วรวมหรือแยกถุงกันคะ แยก หิ้วถุงรวมกันได้ไหม ได้นะ จดเมนูได้เลยนะคะ กระดาษอยู่ด้านหน้าเลยจ้า นี่จ้าปูม้ากุ้งสดไข่แครงหมึกไข่ไข่ปลาริกิวค่ะ เป็นยำมือเมนูแรกของร้านเลยนะคะ เมนูต่อไปจ้า
เมนูต่อไปนะครับ
อันนี้แซลมอนปูม้าค่ะ
แซลมอนปูม้านะครับ นี่ปูไม่ใหญ่มากเนาะ
เป็นไซส์มาตรฐานร้านนะไซส์เล็กค่ะ
พวกรับบินเลยลูก
ลูกดูบินดิลูก จดได้เลยค่ะ จดได้เลยจ้ะ อันนี้ปูม้าแซลมอน ข้าวโพดมะม่วง น้องก็ค่อยๆดูลูก นี่แซลมอนปูม้านะคะ วันนี้ไซส์ปูม้าเราจะเป็นไซส์เบอร์1เบอร์2แล้วก็เบอร์3เบอร์3นี่โคตรยามตัวใหญ่นะจ๊ะ อันนี้เป็นเบอร์เล็กจ้า ปูม้านึ่ง หอยแครงกุ้งสุก
ของใหญ่ อันนี้250 บาทนะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นเมนูปูม้าไข่ปูม้านึ่งกุ้งสุกหอยแครงใส่ข้าวโพดมะม่วงใส่ปลาร้าได้เผ็ดกลาง
ช่วงนี้เราจะได้แต่ปูกลางๆเนาะไซส์กลางเนาะ
จ้าปูใหญ่ทำได้น้อย
ไซส์ใหญ่ไม่ค่อยมีนะช่วงนี้
มีมาเหมือนกันแต่ติดมาไม่กี่ตัว
อดทนดูคลิปมาตั้งหลายวัน
<laughs> เป็นเดือน 2 วันเลยแหละพี่หนึ่งไม่ค่อยไหว มันปวดหลังอะมันก็เลยแบบไม่ไหวไม่ฝืนดีกว่า
เย็นมากเลย
ดูไปน้ำลายเกิดกิเลสไปเรื่อย แล้วก็โรยด้วยไข่ปู อันนี้กุ้งสุกหอยแครงไข่ปูมานึ่งค่ะ เมนูต่อไปนะจ๊ะ โอเค3ไข่ปลาร้าทุกเมนูเนาะ เผ็ดแซ่บขนาดไหน เอาปกติดีกว่าเพราะมันหลายชุดเด็กกินไม่ไหวนะถ้าเผ็ดอ่ะ
เมนูต่อไปนะครับ
อันนี้เป็น3ไข่ไข่เยี่ยวม้าเท่ากับ4ไข่นะ ไข่คิดเองไงอีกไข่หนึ่ง อย่าเอาไข่อะไรมาใส่ใส่ได้หมด ได้กลิ่นปลาร้าเหรอ โอ้มันคุ้นไปยังนู่นเลยเหรอ
กินที่คุณเคย
กลิ่นที่คุ้นเคย <laughs> เฝ้ารอเอ๊ะดูทะลุคลิปไหมเนี่ยกลิ่นอ่ะ
ตามแบบเหมือนมโนอะว่าดูคลิปแล้วแบบดูคลิปแล้ว
เออได้กินอะไรอย่างงี้ใช่ไหม มันได้กินอันนี้ใส่ไหลบัวด้วยอร่อยนะใส่ไหม เป็นเพราะว่ามันจะได้ไม่เปรี้ยวอย่างเดียวพี่หนึ่งแนะนำอย่างเงี้ยเพราะถ้าเป็นมะม่วงเดี๋ยวมันจะกินไม่ไหวไง เพราะปลาร้าพี่หนึ่งจะไม่ได้ทำออกหวานมาก
ไม่ทำกล่องใหญ่ก่อน
ได้ กล่องใหญ่ทั้งหมด2กล่อง ใช่ นอกนั้นจะเป็นกล่องเล็กหมึกไข่นี่เอาธรรมดาหรือพิเศษจ๊ะ พิเศษนะเอามันมีหลายราคานะ ธรรมดา150 250 350โอเค ให้เลือกไซส์ให้เลือกไซส์
สำหรับคนที่ถามราคาเจ๊หนึ่งมานะครับว่าเจ๊หนึ่งมีตั้งแต่ราคาเท่าไหร่เนาะ
เราก็มีตั้งแต่50 บาทอะค่ะจนถึง 1,100 บาทแต่บางเมนูเนี่ยที่เราไม่ได้บอกนะคะบางทีลูกค้าเพิ่มเติมเอง
เพราะว่า
แต่ละเมนู
ใช่
บางทีเมนูใช่เอาง่ายๆนะคะคุณลูกค้าจ๋า
แล้วแต่ลูกค้าเนาะ
อยากรู้ <laughs> ต้องมาหน้าร้านเพราะว่าลูกค้าแต่ละเมนูสั่งเองทั้งนั้นเป็นเมนูที่สั่งเอง ก็แต่ละเมนูมันก็ fix ไม่ได้ว่าเมนูเท่ากันไหมอะไรอย่างเงี้ย
มีตั้งแต่50 บาทนะครับถึง1,100นะเจ๊หนึ่งเนาะ
ใช่ ใช่
ก็แพงสุดก็ยกร้านแหละ
ในป้ายเนี่ยมันไม่ได้มีตั้งแต่50แต่จริงๆมันมีตั้งแต่50คือบางคนยำผักล้วนอย่างเงี้ยค่ะยำผลไม้รวมเพียวๆอย่างเงี้ยค่ะ
ยำประกอบ
ยำ
อะไรแบบนี้
นี่เลย อันนี้ให้ดูแค่น้ำก่อน เรียกน้ำย่อย โลครึ่งค่ะกะละมังนี้
หม้อนี้เท่าไหร่เลย หลายบาทกันนะ
3,000 กว่าบาทได้นะหมดหม้อเนี่ย ก็มัน5 โลกว่า โลละ800ตีว่าโลละ800อ่ะคูณไปเอา4,000เลยเนาะ ถ้า5 โลครึ่งก็ <laughs> กินหมดนี่จุกตาเหลืองเลยนะคะ <laughs> มีคนสั่งยำครึ่งโลแล้วนะคะสั่งออนไลน์มา ส่งไปเหมือนกัน ส่งระบบอินเตอร์ค่ะ ทักเฟซเจ๊หนึ่งมาได้ค่ะถ้าเกิดไม่สะดวกเดินทางนะคะ ได้ค่ะได้ทุกที่เลย ยังไม่หมดค่ะยังเหลือไข่เยี่ยวม้านะคะอันนี้ 3ไข่แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาไข่เยี่ยวม้าด้วย
เอาเหรอ
อันนี้เราจะต้มแล้วนะ
มันจะไม่แย่เนาะ
ข้างในมันจะไม่แหยะค่ะ ข้างในมันจะออกเค็มๆนิดนึงเพราะมันเป็นลักษณะกึ่งไข่เค็มค่ะ 2 in 1 เหมือนกันอันเนี้ย <laughs> นี่เลยค่ะ3ไข่แล้วก็บวกไข่เยี่ยวม้านะคะนี่เลย ช่ำๆเหมือนตามปกไหมแต่ใหญ่กว่าปกใช่ไหม
เมนูต่อไปกันเลยครับ
พี่มีไซส์อะไรมั่งอ่ะอยากได้ใหญ่ๆ
แต่เซลล์เขาก็ดีเขาหามาให้เนาะ
<laughs> เรา ก็จะไปคุยกับ ร้านค้าก่อนแล้วเขาก็จะคุยกับเซลล์ให้เรา เขาก็หามาให้
แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีหรอก
แหมช่วงที่มีนี่โควิดพอดีเลยนะ <laughs> ของจีนเข้าดังนั้นเลย
คือปัญหาที่เจ๊หนึ่งเขาเปลี่ยนอ่ะคือมัน ก้ามปูอะครับมันทิ่มถุงรั่ว ที่แรกใส่ถุงด้วยแล้วมันรั่วครับ
เราเริ่มใส่จากกล่องสี่เหลี่ยมก่อนตอนนั้นยังไม่มีไซส์แบบนี้เพราะหนึ่งทำแพงสุดเมื่อก่อนนะ250 บาทคือเป็นทะเลรวม พวกกุ้งหมึกอะไรพวกนี้ค่ะ250 บาทเราก็ยังทำแบบเล็กๆหลังๆมาเล็กๆไม่ไหวแล้วใหญ่ดีกว่า <laughs> นี่ก็ปลาร้านัวเหมือนกันนะคะ พอได้กลิ่นแล้วแหมน้ำลายแบบว่านัวเลยนะ ไข่พิเศษนะคะไหลบัว
ระหว่างรอยืนกิน
ชิมอีกกล่องนั้นก่อนได้ไหม <laughs> นี่เป็นหมึกไข่พิเศษนะคะไหลบัว จดออเดอร์ด้านหน้าได้เลยนะคะมีกระดาษอยู่เลยจ้าคุณลูกค้าจ๋า นี่มา3คนสั่งทั้งหมด1 2 3 4 5 5กระปุกนะคะ หอยแครงเนี่ยถ้าเรากินรวมกับปูม้าได้พี่หนึ่งย่นขึ้นมาเป็นปูม้ากับหอยแครงแซลมอนได้ไหมคะ เพราะเราใส่ปลาร้าเหมือนกันอยู่แล้วมันเป็นเมนูรวมมันจะได้ประหยัดไปอีก30 บาท นี่ จุกหนึกแน่น แน่นแน่นนัวนัว อันนี้เมนูต่อไปนะคะ กุ้งสดหอยแครงแล้วก็กุ้งสุกปูม้าแซลมอนค่ะ เป็นไงล่ะ <laughs> จัดเต็ม ตัดท่อนให้หน่อยตัวใหญ่ค่ะ เดี๋ยวลูกค้าจกไม่ไหว แซลมอนเยอะก็พิเศษค่ะ ยกกิโลเลยไหมคะ แซลมอนยกกิโลยำเลยไหม
เคยมีเขามาสั่งนะหอยแครง1 โลใช่ไหม
หอยแครง1 โลไข่ปลาครึ่งโลมีคนสั่งแล้วนะยำแบบเนี้ยกินยังไงก็ไม่รู้ไข่ปลาครึ่งโลน่ะ จุกนะ
ก็น่าจะกินเยอะหลายคนแหละ
เขาชอบเขาไปแบ่งเอาไปแบ่งค่ะไปแบ่งทานไม่ได้ทานรอบเดียวหมด
ยำแซ่บแซลมอน
ยำแซ่บคือใส่กับข้าวนะครับถ้าลงท้ายด้วยแซ่บอะครับ
เป็นลาบนะคะ
อ๋อ
เป็นลาบค่ะ
ก็เหมือนข้าวยำไก่แซ่บอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วถ้ายำปลาแซลมอน
แซลมอนก็คือใส่ข้าวโพดมะม่วงไหลบัวอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ลูกค้าใส่
ใส่ปลาร้าหรือไม่ใส่ปลาร้าแล้วแต่ลูกค้านะครับ
105กับ25มันต่างกัน
ก็พิเศษกับธรรมดาไงคะ
หนึ่งชิ้นกับสองชิ้นใช่ไหมเจ๊หนึ่ง
อยากกินเยอะก็พิเศษถ้าอยากกินน้อยก็ธรรมดา
แล้วถ้า top up หมึกไข่
ค่ะ
top up หมึกไข่ลงไป
ก็คือเราเพิ่ม100 บาทจ้ะได้ เขาเขียนมาแซลมอนธรรมดาคือเราไม่ต้องเขียนก็เขียนธรรมดาเฉยๆแต่ถ้าแซลมอนพิเศษเราก็เขียนแซลมอนพิเศษเดี๋ยวหนึ่งทำให้ราคา250บวกหมึกไข่ รีมิกมาเดี๋ยวเราทำให้ สาธุให้ได้ไข่ ไข่สมใจอยาก
แหมเจ๊หนึ่งรู้อยู่แล้วแหละว่าไข่ใช่ไหม
<laughs> แกล้งให้ลูกค้าลุ้นเล่น
<laughs> เพราะส่วนมากถ้าเรามีไข่เราก็จะเลือกไข่มาเนาะ
ใน 15 กิโลพี่หนึ่งได้ตัวเมียมาประมาณ3 โลเอง
อืม
น้อยมากค่ะเพราะตอนนี้จะได้ตัวผู้เยอะ มันยังไม่ใช่หน้าเขาไงต้องรอลมแรงๆอ่ะตัวเมียมันจะขึ้นมาวางไข่เยอะ
ยำแซ่บหมึกไข่กับยำ
ธรรมดาเหมือนกันเลยเหมือนกับแซลมอนยำแซ่บแหละค่ะ
ใช
ใช่ค่ะแซลมอนยำแซ่บคือลาบค่ะ
่
อ๋อ
แต่ข้าวคั่วจะพิเศษตรงที่ว่าเราคั่วเองทำเองหมด
แล้วคนส่วนใหญ่คนนิยมกินเมนูไหน
ก็ได้ทุกเมนูแล้วแต่คนชอบเราอยากจะลองเมนูไหนของร้าน
แต่ ถ้าแซ่บก็คือจะส่วนมากก็จะเป็นหมึกไข่ครับ
หมึกไข่ใช่ไหมยำแซ่บ
ใช่
เพราะลูกค้าจะชอบมาลองข้าวคั่ว มาลองทาน
คือโทนคือนี่ แซลมอน
อันนี้พี่หนึ่งจะเพิ่มความจี๊ดจ๊าดหน่อย อันนี้เป็นไหลบัวข้าวโพด
เอา ยำปลาแซลมอน ยำปลาแซลมอนธรรมดา
เอาจานแบ่งไปไหมคะ ต้องไหมโอเค ปลอดภัยกันทุกคนใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวนี้พี่หนึ่งต้องซื้อจานไว้สำหรับให้ลูกค้าเวลาบางท่านเข้ามาแหละใช่ใช่
รับเลยลูกรับเลยลูกรับเลย ไม่เป็นไรครับรับเลย
ไว้แถมให้
ที่มาด้านนี้ก็ได้นะครับ จ้า หนูรับบิลพี่เลยลูกเช็คบิลด้วยลูก
ปูม้านึ่งไม่มีนะ
เช็คหนึ่งถ่ายรูปหน่อย
อ๋อเขาถ่ายกัน
<laughs>
เขาไม่ได้ถ่ายกับเรา
อันนี้ใส่ปลาร้าใช่ไหม
มีแคชเชียร์
เอออันนี้ไม่ต้อง
ปูม้ากุ้งทูโทนหอยแครงแซลมอน
ใส่ปลาร้าใช่ไหม แซลมอนใส่ ใส่ อันนี้เมนูอะไร
อันนี้ปูม้ากุ้งทูโทนหอยแครงแล้วก็แซลมอนค่ะ
แบบนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้เหรอคะแม่ค้ายังไม่ทันคิดเลย มันต้องเอามารวมกัน ไหนคะลูก เขาเขียนล้าไม่ล้าตรงไหนแล้วลูกเขียนไว้ปะล่ะ เดี๋ยวแม่ถามเดี๋ยวแม่ถาม
ลูกค้าก็เริ่มมาแล้วนะครับ
ใช่ใช่อย่างแซ่บเราเป็นหน้าแล้วนะ
อันนี้เมนูอะไรเอ่ย
ดูน่ากินไหมดูน่ากินเกิดขึ้นมาเลย
อันนี้ไม่ อันนี้ผมจะไม่รู้เรียกเมนูอะไรดี <laughs> เยอะไปหมด
ปูม้ากุ้งทูโทนหอยแครงแซลมอนค่ะข้าวโพดไหลบัว จากเมนูต่อไปนะคะ
เมนูต่อไปกันเลยนะครับ นี่อะไรเจ๊หนึ่งเมนูอะไรเอ่ย
กุ้งสดหอยแครงแซลมอนแล้วก็ไข่แดง มันมีฝาพวดลงไป เนื้อมันหลุดอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ ปกติของเจนี่ก็แซ่บแล้วนะ หนูใส่อะไรอ่ะข้าวโพดไหลบัวมะม่วงผักรวมหมดเลย เอาทุกอย่างที่เจให้กินใช่ไหม หนูจะเน้นข้าวโพดกับไหลให้มะม่วงไม่ต้องเยอะเดี๋ยวเปรี้ยวเกิน บางทีถ้าเราไม่ชอบเปรี้ยวมากเราชอบเปรี้ยวมะนาวเงี้ยพอไปเจอมะม่วงนะ เผ็ดฟันไปหมด
เดี๋ยวเรามาปิดกับเมนูนี้พร้อมกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมเจ๊หนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
300 บาทค่ะ
แล้วเราเจอคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า
เดี๋ยวให้น้องเลยค่ะลูก น้องจ้า อันนี้เมนูกุ้งสด หอยแครงแซลมอนไข่แดงนะคะผักรวมนะคะข้าวโพดมะม่วงไหลบัวจ้า